หมานอยู่
ไข่มดแดงป๊าดไข่ตรง สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับเอ็มกับยายรำ ยายรำพามาแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้า สิเอาไปแกงใส่ผักหวาน เพิ่นไปเก็บผักหวานมาแล้วนะจ้า วันนี้ก็เลยพาออกมาสวน สวนบักม่วงเฮานี่ล่ะ แหย่ไข่มดแดงฮังต่ำต่ำพี่น้อง ไม้สั้นสั้นหนึ่ง นั่นอีกฮังหนึ่งเนาะจ้า ยายรำบ่เห็น เดี๋ยวลองแหย่เบิ่งก่อน ถ้าเที่ยได้จักหน่อย อ้ายน้องเจบี น้องเจบีซอยแม่พากย์เสียงบ่ลูก ดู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 ครับอุ้ยไข่มดแดงแหม เบิ่งมื้อนี้สิได้หลายปานใดครับผม เดี๋ยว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 ดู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 ไข่มดแดงก่อน จ้า เบิ่งฮังนี่มีมีไข่บ่โอ้ยฮังห่างพี่น้อง ฮะ จ้า เดี๋ยวเบิ่งสิมาเบิ่งเนาะป๊าดได้หลาย อู้ได้หลายอยู่ตัวเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้โฮ
หมานอยู่
พี่น้องเป็นตาออนซอน พู้นน่ะ ได้หลายพี่น้อง ได้หลายกว่านั่น ที่แรกว่าสิมาเอาจักนิดจักหน่อยเอาไปใส่ อั่น แกงผักหวานเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พุ่นน่ะหมานแต่เช้าเลยมื้อนี้
ไข่มดแดงป๊าดไข่ตรง
นี่บักม่วงน้อยอยู่ต้นบักม่วงนี่นี่
อื้อยังหลายเลย
หมดเอาเอาหมดออกค่ะ
หมดสิกัดเด้หมดอยู่โตยาย
อืมน้องเจ
ตัวหมดเห็นไหม
ปื๊ดถ้าได้ติวเลยนี่ถ้าได้เอาแม่เอาตัวมดออก
โอ้ยกัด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 
เป็นตาแซ่บ
ถึงแม่นาง
แซ่บ มดอันผักหวานอ่อนๆงามๆมึงพี่น้อง
โอ้ยกัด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  กัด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 
มีผักหวานล่ะเลยไปหาหมดแดงแต่เช้าอยู่นี่
มีดอกมันพร้อมผักหวานเก็บมาจากสวนนะจ๊ะป๊าดนี่แกงใส่กันเลยพอดี
ขาว
อาหารเช้า
เขาเอาแจงขึ้นแบบนี้เอา
ยายนางกำลังเบิ่งน้องเจบีอยู่ค่ะเป็นแม่เป่งมันรักเป็นแม่เป่งแล้วเนาะ
เออบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยเนาะอยู่สวนเฮานี่ล่ะ
แกงออกแกงไปแกงเจบีเล่นอ้าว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  สีซ้าน้ำมด มันจะกัดลูก ไม่ได้ มดจะกัดเฮ้ยตัวเจ้าของเฮ้ยเฮ้ยอยู่แต่ว่าหังสิจับโอ้โอ้โอ้เอามือมาได้เดี๋ยวเอาขาใส่
เอ้ย เบิ่งเบิ่งย้ายให้เบิ่งอันนี้เบิ่งนี่นี่นี่เห็นบ่กำลังกีดิกกีดิกอยู่นี่
เทั้งดอกเทั้งยอดแจมกัน
ว้าเป็นตาแซ่บ
อืม
แกงใส่กันเลย
เบิ่งตัว
เอง
เอาเอา
โอ้ความความความ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเล็กสิบ่ได้กินดอก
มันคือเร็วแท้ มันเร็วแท้บ่
ดูวุ่นวายน่าเศร้าเลย
ทำไมเร็วจังขาบ่ได้กันมือบ่ทันขาโอ้เลยเบิ่งนะ
เออได้หมด
บ่เบิ่งซ้าวว่าหันมาเลยติดมือเพิ่น
อืมมันจะกัดนะฮะเอ๋อะเดินมานี่มาเดินมาดูแล้ว
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นบีบบ่เพิ่นสิสาวหาเฮาเพิ่นสิไป
นะ บ่พอหกปานใดดอก
เอ๊ะติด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 
เดินมาเดินมา
มันก็สิได้อันนี้ได้มาโอ้โหนี่คือบ่ใส่กัน
อืมผักหวานอ่อนๆพี่น้องงามงามนี่ล่ะสิเอาไปแกงมีอั่นดอกแล้วก็ผสมยอดอ่อนเนาะจ้าบ่ได้แกงเบิดเพราะว่าอั่นมีคนในบ้านเพิ่นขอซื้ออยู่จ้าก็แบ่งขายให้เพิ่นนำเราก็แกงส่ำพอกิน
อ๋อใส่ตรงของญี่ปุ่น
มาตัดมาทางในอ้นเนาะก็ล้างไข่มดแดงพู้นล่ะพี่น้องได้หลายหลายมีแต่ไข่ตรงตรงบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยจะว่าอั่นมดแดงลักไข่จะว่าใหญ่แล้วล้างให้สะอาดก่อนเนาะจ้าสิเอาไปใส่อั่นแกงผักหวานก็สิบ่ได้ใส่เบิดดอกพี่น้องก็สิเอาอั่นไปก้อยนำบ่รู้ว่าสิก้อยบ่รึสิเอาซงน้ำปลาเลยเนาะพู้นน่ะบู๊ยเป็นตาสะออนมันเริ่มออกเป็นสีส้มส้มแล้วจ้ะเพราะว่าก็สิเป็นตัวนางแหมสิเป็นแม่เป้ง
เก็บมาเลยเหรอเอาติดมัน ตะสะออน เก่งใส่ผักหวานแซ่บๆด้วยเนาะมื้อนี้แม่เป้งก็มี
อืม
บ่หามันเกินในเขียวมันนาน
แม่เป้งก็มีนี่ล่ะแม่เป้งนี่ล่ะสิเอาใส่แกงผักหวานนะจ้ะอันนี้ล้างสะอาดแล้วไปแหย่คราวเดียวได้ตั้งหลายพี่น้องอืมไข่งามงามเลยไปเดี๋ยวบัดนี้สิพาไปเบิ่งหม้อแกงผักหวานยายรำเนาะจ้ะยายรำตั้งหม้อไปถึงใดแล้วพู้นน่ะเอาอั่นแม่เป้งแล้วก็ตัวนางลงไปก่อนเนาะจ้ะบ่ได้ใส่เบิดพี่น้องมันมีผักหวานอีกอยู่สิเอาไว้ท่าแกงอีกรอบหน้าเนาะจ้ะสิเอาแกงไปสู่ตาแบ่งกินนำเนาะจ้ะตาแบ่งอยู่ทุ่งนากับสิเอาอั่นใส่ซงน้ำปลากินนั่นแหมนางอ้นว่าบ่ต้องก้อยดอกมันสิเสียรสชาติว่าซั้นนี่อุ้ยเป็นตาแซ่บหอมหอมยายรำแกงผักหวานนี่เพิ่นสิใส่บักขามเปียกนำเด้อพี่น้องใส่แบบให้มันมีความส้มส้มจักหน่อยเนาะจ้ะ
โอ้ยกล่องเป็นฝ้า กูมาทำกับเขาวไหม จ๊ะเอะ ยิ้มหมูเด้งยิ้มหมูเด้ง
สวัสดีครับ
ดูนะอ้นทำกับข้าวเนี่ย ยายก็แกงผักหวาน อืมตักขึ้นมือยายใส่ได้ที่เป็น
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มีผู้ใดเคยกินแกงดอกผักหวานแบบนี้บ่จ้า ส่วนมากแล้วก็สิเห็นแต่แบบที่ว่าแกงยอดอ่อนเนาะ แต่ว่าเอ็มน่ะมักแรงที่เป็นดอกแบบนี้นะจ้าพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ก็รสชาติก็สิออกแบบนัวนัวแล้วก็มีความ อั่น ส้มส้มบักขามเปียกจักหน่อย
มาบ่
คือเอ็มก็มัก มักให้มันบอกยายว่าเอาส้มส้มจักหน่อยเนาะจ้ะ อืม ก็คือมันสิเป็นดอกแบบนี้เนาะ บ่ บ่ค่อยมักกินกับข้าวพี่น้อง ก็คือซดกินเล่นเลยสิมันมันหวานหวาน แล้วก็คือมัน มันแซ่บอะ มันนัว มันมีความนัวเนาะจ้ะ นี่ ถ่ายคลิปมือหนึ่งก็เลยเป็นตักยากยากเนาะจ้ะพี่น้อง
มาเถอะอ้น
แซ่บเด้อเมนูนี้
เป็นอัน ว่าอยาก
เพิ่นว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยก็คักว่าซั้นพี่น้อง
ว่าอยากอยากเบิ่ง
มา มากินข้าวนำกันเด้อจ้า